สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายวิธีการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในข้อสอบของครูนะคะ ก็จะมีด้วยกันหนึ่งตอนนะคะ เป็นข้อสอบแบบปรนัยนะคะ ยี่สิบ ข้อ มีคะแนน สิบ คะแนนนะคะ ก็คือ สอง ข้อต่อ หนึ่ง คะแนนนะคะ คราวนี้มาดูข้อสอบนะคะ ข้อสอบของครูนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม หน้านะคะ อ่า ในหน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นคำชี้แจงนะคะ แล้วก็มีข้อสอบนะคะ ข้อสอบเนี่ยก็ให้นักเรียนอ่านโจทย์ แล้วก็เลือกตอบข้อที่ถูกที่สุด โดยนักเรียนไม่ทำลงไปในข้อสอบนะคะ คุณครูจะมีตัวอย่างกระดาษคำตอบมาให้นักเรียนนะคะ คุณครูใส่ไปในเอกสาร on hand ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนกาลงไปในกระดาษคำตอบได้เลยนะคะ ในส่วนที่เป็นรูปภาพนะคะ เดี๋ยวครูขอขยายให้ดูนะคะ เพราะว่าในเอกสารอาจจะไม่ชัดนะคะ อย่างเช่นข้อที่ห้านะคะ โจทย์ถามว่าหากต้องการเดินทางจากบ้านไปวัดตามเส้นทางนี้นะคะ ก็คือตามลูกศรเนี่ย ตำแหน่งของบ้านและวัดควรเป็นข้อใดนะคะ นักเรียนก็ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามข้อที่ถูกที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ ในข้อที่สิบนะคะ การดำเนินงานหรือการประมวลผลในผังงานแสดงได้ด้วยสัญลักษณ์ใด นักเรียนก็ดูนะคะว่าการประมวลผลเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ตัวไหนนะคะ แล้วก็เลือกตอบข้อที่ถูกที่สุดนะคะ คุณครูจะไม่ได้อธิบายทุกข้อนะคะ เพราะว่าให้นักเรียนไปอ่านเอาเองนะคะ คุณครูจะอธิบายเฉพาะข้อที่เป็นรูปภาพนะคะ เผื่อว่าในเอกสารมันไม่ชัดนะคะ ในส่วนของข้อที่สิบสองนะคะ อ่า คุณครูก็จะกำหนดผังงานมาให้นะคะ แล้วก็ถามว่าผังงานที่กำหนดให้เนี่ยเป็นผังงานแบบใดนะคะ นักเรียนก็เลือกตอบข้อที่ถูกนะคะ ต่อมาในข้อที่สิบสี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เลือกตอบผังงานที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดูหน้าที่สามนะคะ ในหน้าที่สามเนี่ยก็จะเป็นข้อที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นะคะ อ่า ข้อที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรม Scratch นะคะ คุณครูก็จะกำหนดสคริปต์นะคะ หรือว่าบล็อกคำสั่งมาให้นะคะ แล้วก็ถามนะคะ อย่างเช่นข้อที่สิบเจ็ดนะคะ บล็อกคำสั่งในข้อใดเป็นบล็อกคำสั่งแรกในการเขียนสคริปต์ นักเรียนก็ดูตัวเลือกเลยนะคะ แล้วก็ตอบข้อที่ถูกที่สุดนะคะ ข้อที่ สิบแปด และ สิบเก้า นะคะ ก็คุณครูจะให้บล็อกคำสั่งมานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบนะคะว่าเมื่อเราใช้บล็อกคำสั่งนี้แล้วนะคะ จะแสดงผลได้อย่างไรนะคะ ในส่วนของข้อที่ ยี่สิบ นะคะ เมื่อนักเรียนเขียนสคริปต์เรียบร้อยแล้ว และต้องการทดสอบโปรแกรมที่เขียนขึ้น นักเรียนจะต้องกดปุ่มใดนะคะ ก็เลือกตอบได้เลยนะคะ ข้อที่ถูกต้อง มาดูในส่วนของกระดาษคำตอบนะคะ ครูก็จะให้ไปในเอกสาร on hand แล้วเรียบร้อยนะคะ สมมุติว่าข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนตอบกอไก่นะคะ นักเรียนก็กากบาทนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้เต็มช่องเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชั้นเลขที่ด้วยนะคะ ป้องกันกระดาษคำตอบหล่นหรือว่าหลุดหายนะคะอ่าถ้ามันหลุดเนี่ย คุณครูก็จะรู้แล้วว่าอันนี้เป็นของใครนะคะ เพราะว่านักเรียนเขียนชื่อมาแล้วนะคะ อ่าก็ขอให้นักเรียนนะคะ โชคดีในการทำข้อสอบนะคะ ขอให้ตั้งใจทำข้อสอบแล้วก็ได้คะแนนเต็มเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ